ประกอบชิ้นส่วนเจ้าคาเคน
เจ้าแกลิมิมัสไดโนเสาร์ที่ speed สูงรวมร่าง กลายเป็นร่างสุดท้าย โอ้โห กลายเป็นตัวอะไรไปแล้ววะเนี่ยเอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Crazy Dino Park สร้างสวนไดโนเสาร์สุดบ้าคลั่งกันอีกเช่นเคยนะครับผมแม่สำหรับในวันนี้เราจะมาทำภารกิจแล้วก็ตามหาชิ้นส่วนฟอสซิลของเจ้าคลาเคนหมึกยักษ์ในตำนานนั่นเองนะทุกคน เราจะต้องตามหาหัวกะโหลกของเจ้านี่ให้ได้ ด้วยเงินทั้งหมดที่เรามี เริ่มมานะครับผมอขอทำการเปิดนี่ก่อนนี่เปิดกล่องดูสิแม่กล่องของเจ้าหุ่นยนต์โอ้ยได้ชิ้นส่วนหุ่นยนต์ด้วยอืมจะบอกว่าตอนนี้เจ้าหุ่นยนต์ก็พร้อมที่จะรวมร่างเป็นร่างสองกันแล้วนะ ทั้งเจ้าหุ่นยนต์ตัวแรกและก็ตัวที่สองนี่เดี๋ยวเราก็ขอทำการให้กำเนิดเจ้าหุ่นยนต์ออกมาเลยเพื่อนบูโดซอรัสตัวที่สองแม่เดี๋ยวค่อยมารวมร่าง นี่เจ้าเชลดอนอุ้ยประกอบร่างกันอีกนิดนึง มาชิ้นส่วนเตรียมไว้เพียบ ออกมาเลยเพื่อนเจ้าเชลดอน โอ้ ร่างสองต้องมา แม่มีไข่ให้เราฟักกันอีกดูสิตัวอะไรเอ่ยอือหือเจ้าตัวนี้นี่เองแม่กำลังจะแบบว่าอุ้ยเป็นร่างสุดท้ายเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการขุดที่ซังเคนไอแลนด์ไปเลยเพื่อนตามหาเจ้าคาเคนดูสิตอนนี้อุ้ยใกล้ๆตรงนี้มีสัญญาณนะผม อืม มาน่าจะอยู่ใกล้ๆคราวนี้เราเป็นธงสีเขียว อุ้ยอาจจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเอ่ยปึ๊บเจอแล้วเพื่อนโอ้ยหนึ่งชิ้นอาจจะอยู่ด้านล่างตรงนี้ดูสิอุ๊ยชึบอือหือเริ่มใกล้เข้ามานิดหนึ่งนี่หัวกะโหลกเจ้าคาเคนหรือเปล่า เฮ้ยหรือว่าอยู่ด้านขวา ดูสิฟรึบ อุ้ยไม่ใช่แล้วเพื่อน น่าจะอยู่ตรงนี้ปราบไม่เจอ เฮ้ยอยู่ไหนกันแน่ ให้ตายเถอะปึ๊บเจอแล้วอุ้ยชิ้นเล็กนี่ตรงนี้แน่นอนปึ๊บ อ่า ชิ้นเล็กชิ้นน้อยดูนะทุกคนฟราบเจอแล้วเพื่อนเฮ้ยเติมเงิน นี่มันโอ้ยกระดูกชิ้นยาวชิ้นใหญ่ เออหายากเหมือนกัน ชิ้นเล็กชิ้นน้อยก็หายากไม่เท่าชิ้นใหญ่นะอยู่ทางนี้หรือเปล่า อุ๊ยฟราบเจอแล้วชิ้นเล็กนี่เรากำลังส่องส่องว้ายหัวกะโหลกโอ้โหได้ไปแล้วหืมมีอีกชิ้นไหมเนี่ยท่าทางจะไม่มีเรียกได้ว่าเจ้าคาเคนนี่มีคนตามหากันแบบมากมายจริงๆขอสักชิ้นโอ้ย มีแบบว่าแม่เป็นสิบชิ้นกันแล้วนะ นี่ได้มาถึงสิบเอ็ดชิ้นครับผม และเราก็ได้ชิ้นส่วนเจ้าคาเคนมาประมาณนี้นะ แม่เกือบจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประกอบชิ้นส่วนเจ้าคาเคน นี่โอ้ย ส่วนนี้ใช้แบบว่าเยอะแยะจริงๆ สำหรับส่วนที่เป็นหนวด อืม หนวดสั้นหนวดเล็ก โอ้ย ต่อไปก็โอ้โห เป็นแบบว่ากระดูกภายในหนวด แม่เรามีกันอย่างมากมายกันเลยทีเดียว ประมาณนี้ แล้วก็ส่วนของ อุ้ย ศีรษะ เออ ได้มาเท่านี้ครับผม โอ้โห เจ้าคาเคนประกอบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็ต้องรออีกแม่สิบกว่าวัน เพื่อรอขุดเจ้าคาเคนต่อนะ อืม รอคอยไปก่อนทุกคน ตอนนี้นี่เจ้าอีกัวโนดอนเป็นเลเวลห้าใช่ไหม นี่เลยนะ อีกัวโนดอน เจ้าอีกัวโนดอนคุณป้า สองตัวรวมกัน เปลี่ยนร่างห้ามาเลยเพื่อน โอ้โหย เฮ้ย ดูแขนดูหน้า อีกัวโนดอนพันสยอง หน้าตาคล้ายๆกับตัวละครในซิมสัน ใช่ไหมนะ นี่สำเร็จ quest แล้วก็คราวนี้ อุ๊ย โปรโตเซราทอปเลเวลห้า นี่ แล้วก็เซราโทซอรัสเลเวลสี่ อืม คราวนี้แกลลีมิมัสต้องเป็นเลเวลหก แล้วก็แอปเชรอปเทอริกให้เป็นเลเวลหก ลืมให้ดูค่าพลังเจ้าตัวนี้ โอ้โห เลือด สองร้อยแปดสิบเก้า โคตรเยอะ attack ถึง หกสิบ ตัวอะไรจะมาสู้ เฮ้ย defense ก็แม่พอใช้ได้ speed อาจจะน้อย เดี๋ยวได้ใช้ตัวนี้ต่อสู้แน่นอน ตัวต่อไปเจ้าแกลลีมิมัสนี่ ขอรวมร่างเจ้าตัวเล็กกันก่อนนะทุกคน ใช้เวลาสักครู่หนึ่ง เจ้าแกลิมิมัสไดโนเสาร์ที่ speed สูงรวมร่าง กลายเป็นร่างสุดท้าย โอ้โห เฮ้ย กลายเป็นตัวอะไรไปแล้ววะเนี่ยอย่างกับสัตว์น้ำครับผม หัวเป็นปลาหมึกตัวนี่หืมทั้งแขนทั้งขา แทบจะคลานกันเลยทีเดียว นี่เลยนะ speed ถึง ห้าร้อยครับผมโคตรจะเยอะ Attack สี่สิบสี่ อาจจะไม่เยอะมาก แต่ก็มี เอช พี ที่ค่อนข้างสูง ได้โจมตีก่อน เอช พี ก็เยอะ ตัวนี้นี่หลายๆคนก็น่าจะใช้ต่อสู้ แล้วก็ Level Up ต่อไป Archaeopteryx Level หก ขอดูแป๊บหนึ่งอืมก็ต้องมีตัวเลเวลสาม แม่ต้องการอีกหลายตัวอยู่นะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยๆไปเล่น ต้องเลเวลเก้าสิบสองถึงจะไปขุดที่ใหม่ได้ครับผมอตอนนี้ยังไม่เพียงพอ งั้นตอนนี้เดี๋ยวเรามารวมร่างเจ้าหุ่นยนต์กันเลยดีกว่า นี่เจ้าบูโดซอรัส เจ้าหุ่นยนต์สองตัว รวมกัน บูโดซอรัสร่างที่สองโอ้โห เฮ้ยดวงตาสว่างไสวแม่ขานี่ตีนตะขาบเริ่มจะใหญ่เป็นการรวมชิ้นส่วนของเจ้าจักรกลที่ทรงพลังนี่เลยนะค่าพลัง Attack ห้าสิบสี่อุ้ยเลือดหนึ่งร้อยหกสิบแปด Attack นี่เรียกได้ว่าพุ่งกระฉูดแต่จุดเด่นเลยก็คือ Defense ถึง ห้าสิบเก้า ถ้าเป็นร่างที่สามนี่ก็น่าจะพร้อมต่อสู้ขึ้นอีกขั้นหนึ่งต่อไปเจ้าเชลดอน มารวมร่างหุ่นยนต์พันสัตว์น้ำครับผมเฮ้ยเจ้าหอยเปลี่ยนร่างอู้ร่างสองเฮ้ยยืนแบบมั่นคงมากขึ้น เจ้าหอยปลาหมึกพัน robot ที่โคตรเท่ครับผมค่าพลังก็เน้นเป็นด้าน Attack มากกว่าตัวเมื่อกี้แล้วก็เลือดหนึ่งร้อยหกสิบแปดครับผม speed ค่อนข้างจะน้อยเป็นสายจู่โจมจะบอกว่าตอนนี้นี่การแข่งขันเก็บถ้วยก็ได้สิ้นสุดมาเป็นที่เรียบร้อยพี่ก็ได้อันดับตามนี้นะทุกคนได้ถ้วย สองพันหกร้อยเจ็ด ได้เพชรมาถึง ห้าสิบสอง เม็ดกันเลยทีเดียวลองใช้ตัวใหม่ต่อสู้กันดูสิ หน้าตาโหดๆทั้งคู่เป็นตัวกินพืชแบบนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาแบบว่าตัวกินพืชทั้งหมดบวกพลังครับผมโจมตีเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ภาวนาให้ศัตรูนี่ใช้ตัวแบบว่ากินเนื้อละกันนะมาหุ้ยกินพืชทั้งคู่ <laughs> Attack เพิ่มกันหมดไม่เป็นไร มาดูสิเฮ้ยสามสิบหกอืม เจ้าอุ้ยกะลิมิมัดโจมตีห้าสิบเก้า เออเลือดฉันโคตรเยอะอืมสู้สบายอยู่แล้วอย่าเอากดผิดโอ้ยโอ้โหยี่สิบสาม <laughs> โคตรเบา อืมโดนคิถึงหกสิบสี่อย่า มากดดีๆเพื่อนสี่สิบหกเออเกือบตาย เราจะต้องปิดฉากเจ้าตัวคอยาวตัวนี้ไปก่อน เฮ้ย ป้องกันโอ้ยแล้วสวนคืนสามสิบเก้า เจ้านี่มันเล่นเก่ง มาต้องอย่าประมาทอุ้ยเฮ้ยป้องกันอีกแล้ว โอ้โห ทำเซียนทำเซียน damage สูงเฮ้ย ตายซะอืม เจ้าแกลิมิมัสป้องกันหน่อยเพื่อนสิบเจ็ดแล้วก็โจมตี มาเจ้าสามตาโดนไป ถึงคิวเจ้าแกลิมิมัส นี่โจมตีไวครับผมอุ้ยชอบกดพลาดทีที่สองว้า นี่ของจริงอยู่นี่ อีกวาโดดอนว้าย โจมตีเจ็ดสิบแปดสะเทือน เลือดโคตรเยอะ แม่โหดไม่ละเพื่อนแถมกดคริอย่างง่าย เออตายซะอืมเจ้าสามตา เฮ้ยร่างของเรานี่โหดสุดๆว้าว โดนไปไม่เท่าไรหรอกอืม victory ทำขำ ลองใช้เจ้าหุ่นยนต์แบบว่าขำๆกันสักนิดหนึ่งเป็นตัวกินเนื้อทั้งคู่ลุยศึกของเจ้าหุ่นยนต์ โอ้โหจะเป็นยังไงเอ่ย บวกพลังมาซะเยอะฟรึบ สิบแปดอืมสิบเจ็ดฟรึบโอ้ยโจมตีห้าสิบสองครับผมนี่โจะเข้าไป เจอพลังของหุ่นเหล็กกันหน่อยอืมเอ้ากดพลาดเล็กน้อย ไม่เป็นไรเพื่อนโจมตีห้าสิบเก้า อย่างน้อยก็ขอปลิดชีพศัตรูสักตัวหนึ่งอย่าเฮ้ยชึบ นี่อุ้ยอย่าเพิ่งตายนะเพื่อน โอ้ย ตัวนี้เราก็ป้องกันสักทีหนึ่งได้ไหมอุ้ยชึบอืมลองป้องกันสองที โดนเท่าไหร่เอ่ยโจศูนย์ โอ้ งั้นก็สวนคืนนะผมจึ๊บป้องกันหนึ่ง มาอุ้ยโอ้โคตรแรง <laughs> ไม่น่ารอดตัวนี้สายป้องกัน มาป้องกันสักหนึ่งแล้วก็โจมตีสักสองเฮ้ยจะโจเข้าไป นี่ป้องกันโดนสามสิบเจ็ด งั้นก็รีบสังหารเลยดีกว่านะ มาไม่เสียเวลาเพื่อน ห้าสิบสี่โอ้ย ขอ กำจัดหน่อย โอ้โคตรโหดเจ้าหุ่นยนต์นี่ขนาดร่างสองนะแม่เป็นคนอื่นนี่ไม่คิดจะมาสู้แล้ว <laughs> อืม ทำได้ดีอยู่เพื่อนเจ้าหุ่นยนต์ของเรา มาอืมสู้สุดใจ แต่ก็ไม่รอดเอืองั้นตอนนี้เราก็ต้องไปตามหาเจ้าแม่แอปเชอรอปเทอริกเพิ่มเติมใช่ไหมแล้วก็คราวหน้านะครับผมพี่จะมาตามหาชิ้นส่วนของเจ้าม้ายูนิคอร์นเป็นตัวที่อุ้ยใช้ชิ้นส่วนโคตรจะเยอะไม่รู้จะได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะโอเคนะครับผมก็สำหรับในครั้งนี้เราก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้กันก่อนสำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมในคราวหน้านี่เราน่าจะได้ไปขุดเจ้าไดโนเสาร์ตัวใหม่ที่สถานที่หิมะใครที่อยากจะดูก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบมาต่อตอนหน้ากันนะในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ